เบ็ท สิบสอง ยู ดอท คอม เว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่งในเอเชีย การเงินแข็งแรง บริการมาตรฐานสากล สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน กระดานข่าว Bet สิบสอง U กลับมากันอีกครั้ง กับศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์นี้ ความน่าสนใจน่าจะอยู่ที่บิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองทีมมีเป้าหมายในการเก็บ สาม แต้ม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิงห์บลูที่จำเป็นจะต้องไต่อันดับขึ้นท็อปโฟร์หรือทางด้านของผีแดงที่ต้องการที่จะไล่จ่าฝูง ถึงแม้จะถูกแมนซิตี้ทำแต้มห่างออกไปไกลแล้ว นอกจากนี้ประเด็นเรื่องของการปะทะระหว่างโทมัสทูเคิลและโอเลกุนาโซชา ก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กัน ดังนั้นเพื่อเป็นออเดิร์ฟก่อนเกม เราคัดประเด็นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านฟังกันนะครับ เจมส์หรือกรีนวูดที่ยึดปีกขวา เป็นตำแหน่งที่แฟนผีต้องเดากันอยู่ทุกนัด ว่าใครจะถูกจับมาลงเล่น ไม่มีตัวหลักในตำแหน่งนี้ และหลายคนที่แวะเวียนมาก็โชว์ฟอร์มไม่ออกกันหมด ในยุคของโซชา นักเตะที่ทำผลงานในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาได้ดีที่สุด น่าจะเป็นเมสันกรีนวูดที่ปรับบทบาทจากกองหน้าตัวเป้า มาเล่นในตำแหน่งนี้แทน ซึ่งก่อให้เกิดสามประสานแดนหน้า ยิงประตูกระจุยกระจาย ทั้งเรดฟอร์ด มาร์ซิยาน และกรีนวูดเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้ว แต่ทว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มของกรีนวูดตกลงอย่างชัดเจน เพิ่งจะเห็นยิงประตูเดียวในลีกเท่านั้น ปัญหาของปีกขวาจึงกลับมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม คนที่เริ่มกลับมามีบทบาทในตำแหน่งนี้กลับกลายเป็นแดเนียลเจมส์ซึ่งยิงมา สอง ประตูจาก สาม นัดหลังสุดในทุกรายการ โดยเจ้าตัวยิงประตูถล่มในเรอัลโซเซดัสและยังซัดประตูสำคัญในเกมนิวคาสเซิลแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำผลงานได้ perfect แต่ต้องชมว่ามีพัฒนาการขึ้นกว่าเมื่อก่อน เจมส์มีอาการบาดเจ็บกับเกมโซเซดัสเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา จึงต้องมีการเช็คความฟิตอีกครั้งก่อนเกมคืนนี้ แต่หากเขาฟิตพร้อมลงเล่น เป็นคำถามว่าโซชาจะจับใครลง ระหว่างเมสันกรีนวูดและเดนิเอลเจมส์กุนซือใหม่ฟอร์มสวยหรู เชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลกำลังทำผลงานได้สวยหรู ตั้งแต่เขามาคุมทีมแทนที่ของแฟรงค์แลมพาร์ดโดยเก็บชัยมาถึง หก นัดจาก แปด นัด และยังไม่แพ้เลยสักครั้ง และที่สำคัญคือจากตอนแรกการแย่งท็อปโฟร์เหมือนจะยากแล้ว แต่ทูเคิลก็เข้ามาช่วยให้ทีมเก็บ สิบสี่ จาก สิบแปด แต้ม พุ่งทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ตามหลังท็อปโฟร์แค่ สอง แต้ม และมีคะแนนห่างจากรอง และมีคะแนนห่างจากรองจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ หก แต้ม น่าเสียดายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาทำได้แค่เสมอเซาท์แฮมป์ตันเลยโดนเวสต์แฮมแซงหน้าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ขุนค้อนบุกไปพ่ายให้กับแมนซิตี้จึงเป็นโอกาสทองของเชลซีที่ขยับขึ้นท็อปโฟร์และทูเคิลก็ดูมั่นใจสุดขีด หลังจากบุกไปเก็บชัยเหนือแอตเลติโกมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากเกมรุกแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนในยุคของทูเคิลก็คือเกมรับ โดยแปดนัดที่เข้ามา โดยแปดนัดที่เขาเข้ามาเปลี่ยนการเล่น เป็นกองหลัง สาม ตัว ก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง หก นัด และพวกเขาสามารถทำคลีนชีทที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ถึง สี่ นัดติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีด้วย นี่ขนาดเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่ทีมของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังทำได้ดีขนาดนี้ น่าสนใจมากกว่าหากเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ แล้วเขาจะพาทีมไปได้ไกลขนาดไหนกัน นี่คือครั้งแรกที่โทมัสทูเคิลจะต้องพบกับโอเลกุนาโซชา ในฐานะผู้จัดการทีมเชลซี แต่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวมากมาย ระหว่างสองกุนซือตลอด สาม ปีที่ผ่านมา เมื่อตอนที่ทูเคิลยังคุมปารีสแซงแชร์กแมง โซชาเคยพาแมนยูไนเต็ดเขี่ยแปแอสเชของทูเคิลตกรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า แบบสุดดราม่าหลังจากมาคัสแรดฟอร์ดซัดจุดโทษทำให้ผีแดงเข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือน ซึ่งแมตช์นี้น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้โซชาได้รับการเซ็นสัญญาคุมทีมถาวร อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทูเคิลล้างแค้นโซชาได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะพ่ายคาบ้าน สองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกแต่พวกเขาพาเปแอสเชบุกอัดปีศาจแดง ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วงหล่นจากจ่าฝูงของกลุ่ม ก่อนที่จะหล่นไปเล่นยูโรปาลีกในท้ายที่สุด เท่ากับว่าสถิติการเจอกันของโซชาและทูเคิลเสมอกันต่างฝ่ายต่างชนะ สอง และแพ้ สอง แต่น่าแปลกใจที่ใครเป็นเจ้าบ้านมักจะลงเอยด้วยการพ่ายแพ้ตลอด และคืนนี้ทั้งสองคนหวนกลับคืนมาเจอกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ทูเคิลมาในคราบของสิงห์บลูมารอดูกันว่าจะมีใครทำสถิติขึ้นนำได้หรือไม่ดราม่า วี เอ อาร์ มาอีกไหมประเด็นเรื่อง วี เอ อาร์ น่าจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีก เพราะปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้ทุกสัปดาห์ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีและแมนยูไนเต็ดสองฤดูกาลหลังสุดก็มีดราม่า วี เอ อาร์ ขโมยหน้าสื่อไปหมด และมันน่าสนใจยิ่งนัก ตรงที่นักเตะเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนี้ มักจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์แม็กไกวร์ถูกตั้งคำถามว่าเขาควรจะโดนใบแดงหรือไม่ ในการเจอกันในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาโดยครั้งแรกปราการหลังปีศาจแดง ยกเท้าไปยันใส่มิซี่บาซูอายีขณะที่ล้มตัวลง ซึ่งมีการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วดูเหมือนว่ามันควรจะเป็นใบแดง เนื่องจากเจตนาทำร้ายคู่แข่ง แต่ทว่าแม็กไกวร์รอดตัว แถมต่อมาเขายังเป็นคนโหม่งประตูปิดกล่องให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วย การเจอกันนัดแรกในฤดูกาลนี้แม็กไกวร์ก็มีประเด็นอีกแล้ว เมื่อไปล็อกคอของเซซ่าอัสปิลิเกตาในกรอบเขตโทษ ซึ่งผู้ตัดสินมีการเช็ค วี เอ อาร์ แต่แม็กไกวร์ก็ยังรอดตัวอีก และเชลซีอดได้จุดโทษ ก่อนจบลงด้วยการเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ไม่ใช่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ประโยชน์ตลอด อย่างเช่นในศึก เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศ ก็มีจังหวะที่อองโตนี่มาร์เซียน พยายามวิ่งตัดหน้าของคูซูมา ซึ่งเซนเตอร์แบ็กของเชลซีก็โดนเตะกันทั้งคนทั้งบอล ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ ดู สุดท้ายผีแดงไม่ได้จุดโทษ ก่อนที่จะพ่ายตกรอบไปในที่สุด รอดูกันเลยว่าคืนนี้จะมีประเด็น วี เอ อาร์ ให้ถกเถียงกันอีกหรือไม่ ช่วงหลังนี้ผีคม ระยะหลังมานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติที่ดีในการพบเชลซี โดย แปด นัดหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และเก็บชัยถึง สี่ เกมด้วยกัน แถมเป็นการเยือนถึง สาม ครั้งซะด้วย ในประวัติศาสตร์ของสโมสรผีแดง ยังไม่เคยบุกชนะเชลซี สี่ นัดติดต่อกันเลย อย่างไรก็ตามหนึ่งครั้งที่เชลซีคว้าชัยนั้น ก็เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ในศึกลูกหนัง เอฟ เอ ครับ สาม เกมล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีก เชลซีมีโอกาสยิงปีศาจแดง รวมกันถึง สี่สิบเอ็ด ครั้ง แต่พวกเขายิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว และหนึ่งในนั้น คือเกมเมื่อฤดูกาลที่เชลซีพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สองประตูต่อศูนย์แต่ทว่าพวกเขาไม่แพ้ผีแดงคาบ้านสองนัดติดต่อกันมานับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วคืนนี้เชลซีคงไม่ยอมทำลายสถิติง่ายๆแน่นอน ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าชื่อดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดบิ๊กแมตช์ ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จะจบด้วยการเสมอกัน สองประตูต่อสอง ปัจจุบันเชลซีรั้งอันดับ ห้า ในตารางของคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมี สี่สิบสาม แต้มจากการลงแข่ง ยี่สิบห้า นัด ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ สอง มี สี่สิบเก้า แต้มจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดเช่นเดียวกัน นี่คือเกมที่ยากมากๆ เป็นการดวลกันของทีมกลุ่มหัวตาราง ตอนนี้เชลซีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆ ส่วนยูไนเต็ดก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นผมจึงมองว่าเป็นเกมที่สูสีกันมาก ซึ่งนั่นแหละที่ผมจะให้เสมอกันไป เบอร์บาตอฟ ซึ่งให้สกอร์เกมนี้เป็น สองประตูต่อสอง กล่าวกับเบสแฟร์ บ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายแห่งหนึ่งของอังกฤษ นอกจากนี้เบอร์บาตอฟยังฟันธงคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวมองว่าหงแดง จะกลับมาคว้าชัยได้ในนัดนี้ด้วย สกอร์ สองประตูต่อศูนย์ จะกลับมาคว้าชัย จะกลับมาคว้าชัยได้ในนัดนี้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องกลับมาให้ได้ และผมคิดว่านั่นแหละที่ผมเลือกให้หนุนหลังพวกเขา ตำนานหัวหอกทีมชาติบัลแกเรียวัย สี่สิบ ปีระบุ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั้นๆ ง่ายๆ แบบได้ใจความสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี สำหรับคู่ค่ำคืนนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี เป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างโทมัสทูเคิล และโอเลกุนาโซชา เรามารอลุ้นกันว่าคืนนี้เรามารอลุ้นกันว่าผีหรือสิงห์จะชิงอันดับ top four และชวดชัยสามแต้มในเกมนี้ไปสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ขอลากันไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ที่นี่ Bet สิบสอง ยู ให้บริการทั้ง iOS และ Android เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน Bet สิบสอง ยู นั่นแหละที่ผมเลือกให้หนุนหลังพวกเขา ตำนานหัวหอกทีมชาติบัลแกเรียวัย สี่สิบ ปีระบุ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั้นๆ ง่ายๆ แบบได้ใจความสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี สำหรับคู่ค่ำคืนนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี เป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างโทมัสทูเคิล และโอเลกุนาโซชา เรามารอลุ้นกันว่าคืนนี้เรามารอลุ้นกันว่าผีหรือสิงห์จะชิงอันดับ top four และชวดชัย สาม แต้มในเกมนี้ไปสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ขอลากันไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ที่นี่ Bet12U ให้บริการทั้ง iOS และ Android เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน Bet12U